รีวิวแก้วใส่น้ำดื่มนะครับ
แม่ว่าสูมาเนี่ยที่
นี่เลย รีวิวแก้วใส่น้ำดื่มนะครับ ขนาดครึ่งโหล เดี๋ยวเรามาดูลักษณะแก้วกันเลยครับหนึ่งกล่องตรงนี้จะมีทั้งหมดหกใบนะครับ นี่เลยครับห่อมาแข็งแรงนะครับ แกะออกมาแล้วก็จะเป็น รูปร่างหน้าตาแก้วนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ใส่น้ำดื่มได้นะครับ ใช้เป็นแก้วน้ำดื่มนะครับ หรือจะเป็นแก้วเครื่องดื่มก็ได้นะครับ จะเป็นเครื่องดื่มประเภทต่างๆนะครับ ชากาแฟนะครับ น้ำหวานนะครับ ก็สวยงามมากๆเลยครับ นี่เลยครับ ซื้อมาทั้งกล่องนะครับ เพียงแค่กล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับยังไงก็เข้าไปเลือกดูกันได้เลยนะครับ หกใบหนึ่งร้อยยี่สิบหรือตกประมาณใบละยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับ แก้วตัวนี้ก็มีลักษณะที่ใสนะครับ ใสและหนาแข็งแรงนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ใส่น้ำเย็นได้นะครับ น้ำอุ่นได้ครับ ใส่เครื่องดื่มเป็นคาเฟ่นะครับ หรือแม้แต่เป็นกา กาแฟเย็นก็อร่อยมากๆเลยครับ นะครับ ปลอดภัยสำหรับใส่อาหารนะครับ นี่เลย